อาจารย์จดสิทธิบัตรยัง
จดสิทธิบัตรเรียบร้อย
ไปกี่ประเทศแล้วฮะตอนนี้
เอ่อเรา cover เขาเรียกว่า พี ซี ที patent ก็คือ cover เจ็ดสิบ
ค่ะ
กว่าประเทศนะครับ
อืม
โอ้โหแต่มันไม่ใช่แค่นี้อาจารย์ไม่ได้ล่าสุดไม่ได้มีแค่นี้มีอีกสองอันใช่ไหม
ไม่ได้ มีสองอันนะ
ที่อาจารย์พบคืออะไรฮะ
คือหลังจากที่เราค้นพบแล้วว่ามันมีประโยชน์มากเนี่ยแล้วก็มันโควิดระบาดทันพอดีเลย
ครับ
ค่ะ
ผมก็เลยมีความคิดว่าเอ่อทำไมเราไม่ใช้องค์ความรู้อันเนี้ยมาประยุกต์ใช้กับไอ้ Sar Co V ทู ที่ทำให้เกิดโรคโควิด สิบเก้า ด้วย
อ๋อ
ก็เลยโดยโดยการที่อาศัยพื้นฐานว่า ยาที่เขาใช้เนี่ยมันไปยับยั้งการสร้างโปรตีน
ครับ
ภายในตัวของ host cell ที่ที่ไวรัสมันเข้าไป
ครับ
ผมก็เลยใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์วาดขึ้นมาผมไม่แน่ใจว่าว่าทาง
อ่ะ เดี๋ยวผมช่วยถือให้อาจารย์ฮะ
ทาง
คือเขาเรียกอะไรครับถ้าภาษานักวิทยาศาสตร์เขาเรียกจำลองใช่ไหม
จำลอง simulation ใช่ simulation
simulation จำลองให้ดูว่าเกิดปฏิกิริยาอะไรซึ่งไอกระบวนการเนี่ยนักคณิตศาสตร์นักฟิสิกส์ก็ใช้บ่อย
ใช่ครับใช่ครับบริษัทยาก็ใช้หมดเลย
ใช่ไหมอาจารย์ใช่ไหม ก็ใช้การจำลองทางคอมพิวเตอร์มันให้ผลลัพธ์ใกล้เคียงของจริงไหมอาจารย์
ก็ส่วนมากเป็นไปตามที่มัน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 เป็นของจริงเลยครับ
อ่าครับนี่คืออะไรอาจารย์อธิบายเข้าใจง่าย
อันอันนี้คือเซซามิน อันนี้คือคือโมเลกุลง่ายๆเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับไปนิดนึง
ๆครับ
อันนี้คือเซซามินอันนี้คือโมเลกุลที่เราเรียกว่าเป็นโปรตีน protease ที่จะไปย่อย
ครับ
เหมือนกับเหมือนกับเวลาเราจะตัดเสื้อผ้าเราต้องมีกรรไกรอันนี้ก็เหมือนกับกรรไกรที่จะไปตัดผ้าให้มันเป็นเสื้อของไวรัสนะครับ
ครับ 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 ครับ
เราใช้คอมพิวเตอร์เขียนภาพนี้ขึ้นมา แล้วก็เอายาหรือเอาโมเลกุลหรือสิ่งที่สงสัยเป็นพันๆหมื่นๆก็ได้นะใส่เข้าไป
อืม ฮะ
แต่คอมพิวเตอร์เราเล็กเราเลยเลือกตัวที่สำคัญคือเราใส่เซซามินเข้าไปพวกเราก็จะเห็นภาพนะฮะ
ค่ะ
เป็นเห็นภาพว่ามันมันจะเลื่อนเข้าไปบริเวณที่มันทำงานแล้วมันก็จะยับยั้ง
เออ อ๋อ
แล้วมันก็จะคำนวณพลังงานที่จะเข้าไปว่ามันจับแน่นไหมมันเป็นปฏิกิริยาเป็นยังไง
เออ
ตรงนี้เราก็สามารถพิสูจน์ได้แล้วเราก็เปรียบเทียบกับยา
อืม
เปรียบเทียบกับยาที่ที่ใช้นะครับเป็น list ขึ้นมาเลย
ในการปราบโควิดใช่ไหม
ในในการปราบโควิด
ปรากฏผลลัพธ์ของเซซามินเป็นไงฮะผลลัพธ์
ผลลัพธ์ก็อยู่ตรงนี้ครับก็
แปลแปลง่ายๆคือ
ตัวเลขยิ่งลบลบยิ่งลบยิ่งดี
อืม
หมายความว่าไงฮะตัวมันสามารถจัดการเชื้อไวรัสโควิดได้หรือเปล่า
ไปในในภาพของการทดลองโดยการใช้ simulation
คอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์
พบว่า
พบว่าเซซามินสามารถไปยับยั้ง protease เอนไซม์ของ
ครับ
Sar Co V ทู ได้ครับ
พอยับยั้งแล้วเกิดอะไรขึ้นฮะ
มันก็ไม่สามารถจำลองตัวได้
คือหมายถึงมันก๊อปปี้แบ่งเซลล์ไม่ได้
ถูกต้องครับ มันออกจากออกจาก
ก็
host cell ไม่ได้
ฉะนั้นหมายความว่าเชื้อมันจะไม่ไม่บานออกมาขยายวงเรื่อยๆใช่ไหมความหมายผมถามภาษาชาวบ้านนะ
ใช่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 ครับใช่ ถูกถูกต้องถูกต้อง
มันจะไม่แบ่งเซลล์ออกมาจนคนป่วยเริ่มซุดซุดซุดลงไปใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้องครับถูกต้อง
โอ้โหอันนี้อืม
ซึ่งซึ่งซึ่งมันก็มีเปรียบเทียบหลายตัวนะครับอันนี้ก็เป็น
ครับ
panduratin A จากกระชายขาว
อ๋อที่เขามีชื่อเสียง
ก็จะมีพวก curcumin andrographolide ก็ลบ หกจุดสามฟ้าทลายโจรนะครับ
อ่า ครับ ครับ
อันนี้ก็จะเป็นจาก ลำข้าวนะครับไซยานินจากรำข้าวจากขมิ้นนะครับ
ครับ ครับ
จากไซยานินจากรำข้าวเหมือนกัน แล้วก็จะมาพวกเฮสเปอริดีนจากส้มนี่ดีมากนะครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
แล้วก็เซซามินก็อันดับสองนะฮะอันนี้ก็อันดับสามเพราะฉะนั้นก็จะเห็นภาพชัดว่า
อ๋อ อืม
ด้วยด้วย resource ที่เรามีด้วยด้วยทรัพยากรที่เรามีเรา
ครับ
ค่ะ
สามารถทำงานวิจัยที่ใช้ simulation ได้
อืม
อืม
แล้วก็
อาจารย์เผยแพร่ยังอันนี้
อันนี้ อันนี้ตีพิมพ์เผยแพร่เรียบร้อยแล้วจริงๆเราค้นพบตั้งแต่เดือนกุมภาแล้วนะครับ
พิมพ์เผยแพร่ต่างประเทศเลยฮะ
ต่างประเทศเรียบร้อยก็
ฝรั่งเขาอ่านไหมเขาว่าไงฮะอาจารย์
เขาเขาก็ยิ่งทำกันใหญ่เลยฮะตอนนี้เขา
เขาเลยก๊อปใหญ่เลยหรือไงอาจารย์
เขาก็เขาก็ รายงานออกมาตอนนี้มีบริษัทหรือมีประเทศที่ทำออกมาเป็นหมื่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 น compound สารแล้วก็ใส่โดยการใช้โมเลกุลนี้ใช้ใช้
เขาเจอเหมือนกันไหมอาจารย์เขาเจอเหมือนเราไหม
เหมือนเราฮะ
อ๋อ
เหมือนเราแต่เราเราทำได้เสร็จก่อน
ค่ะ
อ๋อโอ้
เราทำได้
อืม
โหนี่คน
เสร็จก่อน
นี่ก็คือเป็นงานวิจัยที่อาจารย์ก็ทำซุ่มทำมานานไหมคะเนี่ยตั้งแต่เรื่องของ
ไทย
<laughs> งานวิจัยโควิดเนี่ยเราทำประมาณตั้งแต่ต้นกุมภาผม
งาดำ